สวัสดีครับผม Nino นะครับ ก็คลิปนี้มีข่าวดีแล้วนะครับผม คือช่องผมครบ สามสิบ subscriber แล้วนะครับผม ก็ มีคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่คลิปที่แล้วหรอกคลิป ที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมตั้งชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ผมบอกว่า ห้าสิบ sub กับร้อย เอ้ยกับพันห้าร้อยสิบ เอ่อวิวนะครับ ผมก็จะกินวาซาบิ แต่อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าผม ลงคลิปบอกว่า สามสิบ sub จะกินวาซาบิโชว์หรือยัง แต่น่าจะยังไม่ลงครับ ผมถ่ายไว้หลายคลิปแล้วแหละ ที่ผมตัดต่อเรียบร้อยแล้ว แต่แต่ยังไม่ลงนะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน ขี้เกียจลงอ่ะ แต่ตัดต่ออะไรเสร็จแล้วถ่ายอะไรเสร็จแล้วนะครับ แต่มีหลายคลิปที่ผมยังไม่ได้ลง แล้วก็ตอนนี้ช่องผมนะครับ INCLUSION SZGXE ก็ครบ สามสิบ Subscriber นะครับ แล้วก็ เห็นไหมเมื่อกี้น้ำลายกระเด็น แล้วก็ สองพัน กว่าวิวแล้วนะครับผม มันก็จะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียน คนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนหรือคนที่แก่กว่าผม หรือคนที่เด็กกว่าผม หรือคนที่อายุใกล้ๆกันนะครับผม โอเค ก็ครบ สามสิบ ซับแล้ว แล้วก็ สองพัน กว่าวิวแล้ว ผมก็จะแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับผม ชื่อจริงผมชื่อชชนันนะครับ เฮงอุดมเจริญนะครับ นามสกุล ชื่อเล่นชื่อ Nino นะครับผม ก็ ที่โรงเรียนอ่ะ เอิ่ม ในผมจะมีกลุ่มชื่อว่า SZGXE ครับ คือกลุ่มที่ ดังที่สุดใน ห้องนะครับ อืม นั่นแหละ ก็บางคนอาจจะถามว่า SZGXE แปลว่าอะไร มี มีความหมายว่าอะไร ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ลองคิดๆดู ความหมายก็คือ อืม เป็นกลุ่มที่ อืม เป็นกลุ่มที่แบบ อยู่ด้วยกันอ่ะ เออ แบบคล้ายๆเพื่อนอะ แต่ก็นั่นแหละ เป็นเพื่อนอ่ะ เป็นเพื่อนกัน เออ นั่นแหละ นั่นคือความหมายของคำว่า SZGXE นะครับผม แล้วก็ อายุผมสิบขวบนะครับผม แล้วก็ผมเกิดวันที่ สิบแปด กันยา สอง สอง สองอะไรนะ สองอะไร สองห้าสิบแปดครับ ใช่ใช่ สองห้าสิบแปด ส่วนคศก็ สองศูนย์ศูนย์ห้า ใช่ไหม สองศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็ สามครบสามสิบ subscribe แล้วนะครับผม ผมก็จะไปซื้อวาซาบิมากินโชว์นะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับผม คลิป ผมจะกินวาซาบิโชว์นะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผม ครบสามสิบ sub แล้ว เดี๋ยวผมจะ รีบรีบ หาซื้อวาซาบิ เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปกินวาซาบิ แล้วก็ขอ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 บคุณทุกคนที่ติดตามผม นะครับผม จำไว้ครับ คุณคือ SZGXE so fabulous ไปแล้ว แล้วผมทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย นี่มัน bro fist ของ PewDiePie ก็อย่างนี้ก็ได้บ๊ายบาย